ผู้ที่มีบุญวาสนามากย่อมได้รับการจัดสรรให้พบเจอ แต่สิ่งดีงามทั้งคำสอนผู้คนที่เป็นกัลยาณมิตร ได้ใกล้ชิดสถานธรรม การเข้าชั้นประชุมธรรม คือโอกาสในการสร้างปัญญา ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะยิ่งส่งเสริมให้เขาสามารถ สร้างบุญวาสนาเพิ่มพูนขึ้นไปอีก ผู้ที่มีบุญวาสนาน้อยย่อมถูกบดบังจากสิ่งดีงามทั้งหลาย ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรคด้วยทิฏฐิของตน หลงไหลอยู่กับกามคุณหมุนประมุนกับวัตถุภายนอก และยากที่จะหลุดพ้นจากวงจรแห่งความทุกข์ ผู้ที่มีบุญวาสนามากย่อมได้รับการจัดสรรให้พบเจอ แต่สิ่งดีงามทั้งคำสอนผู้คนที่เป็นกัลยาณมิตร ได้ใกล้ชิดสถานธรรม การเข้าชั้นประชุมธรรม คือโอกาสในการสร้างปัญญา ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะยิ่งส่งเสริมให้เขาสามารถ สร้างบุญวาสนาเพิ่มพูนขึ้นไปอีก ผู้ที่มีบุญวาสนาน้อยย่อมถูกบดบังจากสิ่งดีงามทั้งหลาย ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรคด้วยทิฏฐิของตน หลงไหลอยู่กับกามคุณหมกประมนกับวัตถุภายนอก และยากที่จะหลุดพ้นจากวงจรแห่งความทุกข์ผู้ที่มีบุญวาสนาน้อยย่อมถูกบดบังจากสิ่งดีงามทั้งหลาย ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรคด้วยทิฏฐิของตน หลงไหลอยู่กับกามคุณหมกประมนกับวัตถุภายนอก และยากที่จะหลุดพ้นจากวงจรแห่งความทุกข์